วันนี้วันดีปีใหม่ ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ ยิ้มให้กันในวันปีใหม่ โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กัน
หมดสิ้นกันทีปีเก่า เรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมันตั้งต้น
Kongfah ทราบว่าพลังครับ วันนี้ครับมาพบกับปีใหม่นะครับ ช่องเราก็สร้างมาเกือบจะ1 ปีนะครับ1 ปีแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกท่านที่ติดตามผมมาตลอดนะครับ โชคดีมีความสุขครับ ขอให้ร่ำๆรวยๆในปีหน้าครับ บ๊ายบายครับ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับ ก็ที่จะบอกก็คือ ผมขออวยพรให้ใครที่ไปเที่ยวนะครับ เที่ยวอย่างสวัสดิภาพนะครับ และเอาความสุขมาฝากและแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
วันนี้วันดีปีใหม่ ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ ยิ้มให้กันในวันปีใหม่ โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กัน
หมดสิ้นกันทีปีเก่า เรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน